ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็สิมาเบิ่งไอ้ ล้อ ชุดล้อของรถไถ รถไถน้อยนะครับแบบสลักของแดงพัชรพลที่เป็นคน สร้าง เป็นขั้นแรก ที่ได้เฮ็ดขึ้นมาเพื่อว่า จะเป็นรถคันแรกและเป็นต้นแบบ ของที่จะเฮ็ดพาจะไปเฮ็ด ก็ได้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสุดล้อ เบิ่งสุดล้อเด้อ สร้างขึ้นมาแต่ว่ายังก็ เอาล้อ มอเตอร์ไซค์เวฟล้อหลัง สองอันมาต่อกัน มาต่อกันเพื่อจะให้มันเป็นล้อมาเป็นรถล้อรถไถเอ็ดเป็นตีนตีนตีนตะขาบ แล้วก็ซื้อเหล็กฉาก เหล็กฉากมา แล้วก็เหล็กแผ่นบา สิบ่แม่นหนาบ่แม่น แปดมิลบ่ แปดมิล มาแปดมิลมาเฮ็ดตีนตะขาบ มา ให้มันเด่น คือว่าการใช้งาน แบบมันแข็งแรงแข็งแรง ลองเบิ่ง อาจจะ ถ้าว่ามันเสร็จแล้วเสร็จก็น่าจะให้ปกครอง ไปจดลิขสิทธิ์ ให้เป็นรถต้นแบบ เพื่อสิได้ สร้างเฮ็ด จำหน่ายพี่น้องเกษตรกรต่อไป ถ้าว่ามันนั่นก็ได้แต่ตอนนี้ต้อง เอาตรงนี้ก่อนให้มัน ตอนนี้ ยังบ่รู้ว่ามันสิออกมาในรูปแบบใด เพราะ และ พีด ทางบ้านเฮาก็เอิ้นพีดเอิ้นพะเนียงไถ จัก เขาสิเอิ้นอิหยังก็พานหัวหมูหัวอิหยัง แต่ผมนี่เอิ้น ตามภาษาภาษาผู้ไทยเขาเอิ้นว่าพีด อันนี้พีดเด้อนี่ แต่ก่อนน่ะรู้สึกว่าจะซื้อ อันละยี่สิบบาทว่าว่านะ เออเคย เคยไปซื้อ เพราะวันนั้นเพื่อซื้อไปไถนาตอนนั้นเนี่ย ร้องเพลงรางวัลที่หนึ่งที่หนึ่งได้ยี่สิบบาทก็ได้ซื้อได้อันนี้แหละมาแต่สมัยนั้น ได้พีดนี่แหละไปไถนา ร้องเพลงที่หนึ่งได้ที่หนึ่งได้ยี่สิบบาท ซื้อพีดไถนาซื้อพีดมา ตอนนั้น ไหน อย่างนั้นก็สวยงามตามท้องเรื่อง พี่น้องทางพี่ โอ้ยเจ้าเห็นแล้วเจ้าไปจดลิขสิทธิ์เด้อเขาว่าจดลิขสิทธิ์ไว้เด้อว่า เอาแล้วจด ว่าคนมาถ่ายรูปเอาหลายคนละมาถ่ายรูปเอา ถ่ายไปรถสนุกเฮ็ดเอามัน บ่มีหยังมากมายเลยครับนี่ เฮ็ดไปตามจินตนาการของเจ้าของ ต้องคิดอย่างไร อะไร เอาความสวยงามแล้วก็แข็งแรง เป็นที่ตั้ง คุณภาพเป็นที่ตั้ง ต้องแข็งแรงแน่นอน ที่ว่าบ่ให้รีวิวให้เบิ่งนี่ไม่แม่นเบิ่งผู้สาวเกาะเข้าบ่ผู้สาวเกาะเข้า เจ้าของร้านน่ะ ที่ทำก็ของเจ้าของร้านน่ะ ในอนาคตเจ้าของร้านน่ะ เอาทีนี้มาเบิ่ง วันนี้มาเบิ่งรถคันนี้ รถไถ เดินตาม เล็กๆเออคันนี้ เอาบ่ วันนี้ผมมาเบิ่งคันนี้สถานที่ก็สิคับแคบจักหน่อยเนาะ สำหรับเครื่องตัวนี้ ซื้อมาในราคา เก้าพันห้าร้อย บาท เก้าพันห้าร้อย บาทแต่มันเป็นเป็นเครื่องนะนะ หกแรงเนาะ เออเครื่องเครื่องเครื่องหกแรง เป็นเป็นเครื่อง หกแรงแต่ เป็นเครื่องโซล่าเลยเนี่ยเขาเอิ้นดีเซล เครื่องดีเซลนี่ ในราคา เก้าพันห้าร้อย บาท เออแล้ว แล้ว เครื่อง โนวายัง โนวาเฮน่าบ่ ซีเกียบ่ อันนี้ สั่งซื้อก็คิดว่าตอนนั้นว่าคิดว่าสิมีคาดมันบ่มีคาด เขาต้องมาดัดแปลงเอาอีก แต่ว่ายัง ยังบ่ฮู้ว่าต้องดัดแปลงแบบใดมันสิทนบ่หรือเราสิเป็นแบบว่าหรือสิเอาแบบ หรือสิเอาแบบไอ้อันนั้น มาเตะตัวนี้ขึ้นบ่เตะสายพานขึ้นบ่หรือสิเฮ็ดแบบ หรือสิเฮ็ดแบบไอ้ ต่อ เฮ็ดคาดมือ เฮ็ดคาดมือที่อัน ต่อสายมาแล้วล่ะ เฮ็ดคาดมือก็ได้ ต่อสายโยงสายมาแล้ว โยงสายมาแล้วนี่ก็สิเฮ็ดคาดมือ เห็นบ่ โยงสายมาแล้ว ตัวนี้ก็เป็นขั้นเกียร์ เป็นขั้นเกียร์นี่ เกียร์นี่คือโยก เอาแป๊บมาสวมกัน เฮ็ดเป็นขั้นเกียร์ นี่เป็นขั้นเกียร์ แต่เฮ็ดเป็นห้าวเดียวเฮ็ดเป็น ให้แฮนแฮนจับเฮ็ดเป็นแบบเขาควาย เป็นอันเล็กอันเดียว ตามมาแล้วก็มาเฮ็ดซัพพอร์ต รับตัวนี้ตัวหนึ่ง พอรับแต่ว่ายังไม่ได้เชื่อมดอกรับตัวนี้ อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็เฮ็ด ไอ้ เกียร์นี่ก็โยง เกียร์โยงมาใส่นี้ โยงมา โยงมานี่ขึ้นมานี้ ก็จะได้โยกเกียร์ แล้วก็จะมีตัวดึงตึงสายพาน มานี่นี่ เดี๋ยวคิดเบิ่งก่อนเทสอย่างอื่นแล้วก่อนนั้นจะทำเป็น ตัวตึงสายพานนี้ หรือจะเอาเอ็กคือไถนาเดินตามเมานี่บ่หรือว่าสิไป เจาะคาดเดี๋ยวเบิ่งไปอีกเทื่อหนึ่ง มูเล่ทางหน้าเนี่ย สิเป็นสามนิ้ว แต่ว่าเดี๋ยวนี้สั่งมา สายพานร่อง A แต่ผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเป็นชุดใหม่ เป็นสายพานร่อง B เนาะแต่ว่าคือว่าละคัน คันแรกที่เฮ็ดมายังบ่รู้จักว่ามันสิ มันต้องใช้อันนี้ก็บ่ได้ศึกษาจากไสผมก็เฮ็ดคิดว่าอยากเฮ็ดก็เลยเฮ็ดไปเลย เลยบ่ได้ศึกษาข้อมูลพอปานใด ก็เลยน่าจะเฮ็ดได้น่าจะเป็นไปได้ก็เลย ลองเบิ่งอืม เนาะ เอาเอาเอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะว่ากันใหม่เนาะมีหยังก็ได้ ให้มันเฮ็ดมันใกล้ แล้วเสร็จก่อนแต่วันนี้ก็เข้าไปตั้ง สิบ่แม่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบ่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้แล้วล่ะเพราะว่ามัน อุปกรณ์มันก็พร้อมแล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้วอุปกรณ์พร้อมแล้ว ทุกสิ่งอย่างเหลือแต่นิดๆหน่อยๆพอจะมาแก้ไขเข้า ให้มันเรียบร้อย โอ้สิอ่อนซ้อนแต่น้ำร้อนนี่ล่ะเด้อว่าเพิ่นเฮ็ดมาก็ได้ บ่น่าเชื่อว่าสิ เอา อ่อนซ้อนน้ำร้อนเอาแค่นี้ล่ะจบข่าว